ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเวลานี้ก็เป็นระยะเวลาใกล้ที่จะศึกษาพระกรรมฐาน หรือว่ารับฟังการแนะนำการปฏิบัติพระกรรมฐาน แต่ถ้าว่าก่อนที่จะแนะนำวิธีปฏิบัติพระกรรมฐาน ก็จะขอนำมาบุคคลตัวอย่าง ที่ปรากฏมาในพระธรรมบทขุททกนิกาย มาเล่าให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังก่อน เพราะทั้งนี้จะได้เป็นเครื่องศึกษา ว่าปฏิปทาของท่านที่ได้บรรลุมรรคผล ด้วยอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง ว่าการบรรลุมรรคผลนั้นย่อมมีการบรรลุไม่เสมอกัน อย่างพระเรวัตในเรื่องที่หนึ่ง ที่กล่าวมาแล้วพระเรวัตอาศัยกายคตานุสติกรรมฐานเป็นสำคัญ นั่นก็คือพิจารณาเห็นญาติของเจ้าสาวซึ่งมีอายุ120 ปี มีหลังโกงมีผมหงอกมีฟันหลอมีหนังตกกระ เกิดอาการรังเกียจร่างกาย เมื่อทราบชัดจากญาติทั้งหลายว่าถ้าเจ้าสาวของท่าน สมัยเมื่อแก่ลงไปจะต้องมีสภาพเช่นนี้ ท่านก็เลยรังเกียจไม่มีความปรารถนาใคร่ในการแต่งงาน จึงได้แวะเข้าไปหาพระที่ข้างบ้าน แล้วขอศึกษาพระกรรมฐานตั้งแต่เบื้องต้นถึงปลายโดยย่อ เบื้องต้นถึงปลายโดยย่อก็เบื้องต้นก็ได้แก่การระงับอารมณ์ฟุ้งซ่าน ปลายก็ได้แก่พิจารณาขันธ์ห้าว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราดังนี้เป็นต้น อย่างนี้เขาเรียกว่าศึกษากันโดยย่อแล้วท่านก็หลีกตัวเข้าป่าไปเจริญพระกรรมฐานจนสำเร็จอรหันต์ เป็นพระอรหันต์ปริสัมภิทาญาณสามารถเนรมิตอะไรต่ออะไรได้ตามความประสงค์ นี่เป็นจริยาของท่านหนึ่งสำหรับพระเรวัตน้องชายพระสารีบุตรซึ่งมีอายุเพียง7 ปี สำหรับวันนี้จะนำเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่สำเร็จอรหัตผลต่างกัน ท่านเจ้าของเรื่อง มีนามว่านางปตาจารา สำหรับเรื่องราวของนางปตาจารานี้ขอนำเรื่องโดยพิสดาร มากล่าวแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทตามพระบาลีดังนี้ ความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในครั้งนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงปรารภพระนางจาราเถรีเป็นต้นเหตุ เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงได้ทรงตรัสเป็นพระคาถาโดยย่อว่า โยจะวัสสตังชีเวดังนี้เป็นต้น ตามพระบาลีมีใจความว่าดังได้สดับมา นางปตาจารานั้นได้เป็นธิดาของมหาเศรษฐีผู้มีสมบัติถึง80 โกฏในกรุงสาวัตถี และก็มีรูปงาม ในเวลาที่นางมีอายุได้16 ปี มารดาบิดาต้องการจะรักษาเธอไว้ในที่ที่ปลอดภัย จึงให้นางอยู่บนปราสาท7 ชั้นคือบนชั้นที่7ถึงเมื่อเป็นอย่างนั้นท่านกล่าวว่าการระวังรักษาคนนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท มันไม่ใช่วัตถุคนมีชีวิตจิตใจ ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าเมื่อบิดามารดารักษาถึงขนาดนั้น นางก็ยังสมคบคือรักใคร่กับคนใช้คนหนึ่งที่ใกล้ชิด นี่ห้ามกายมันห้ามได้แต่ห้ามใจมันห้ามไม่ได้ เป็นอันว่ามีคนใช้คนหนึ่งที่อยู่ในบ้านของนางรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนท่าทางอ่อนน้อมจริยาวาจาไพเราะพูดจาอ่อนหวาน นางก็เกิดรักคนใช้คนนั้นขึ้นมา ในเวลาต่อมาปรากฏว่ามารดาบิดาของนาง ได้ตกลงกับท่านแก่ของชายคนหนึ่ง ซึ่งมีชาติมีตระกูลเสมอกัน ยกให้เขาโดยที่ผู้ใหญ่เห็นสมควร แล้วก็กำหนดทำการวิวาห์คือกำหนดวันแต่งงาน ครั้นเมื่อถึงวันวิวาห์คือวันแต่งงานใกล้เข้ามา นางจึงได้พูดกับคนรับใช้นั้นว่า ฉันได้ยินข่าวว่ามารดากับบิดาของฉัน ยกฉันให้แก่คนตระกูลชื่อโน้น ในเวลาที่ไม่ช้านี้ฉันก็จะต้องแต่งงาน เมื่อแต่งงานแล้วฉันก็ไปอยู่ในบ้านผัวของฉัน ตัวท่านเองในระหว่างเราทั้งสองคนจะมีความรักกันมากสักเพียงใดก็ตามที ถึงแม้ว่าท่านจะไปหาฉันถือของกำนัลคือเครื่องบรรณาการไปเพื่อฉัน ท่านก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าใกล้ฉันได้ ถ้าหากว่าเธอหรือว่าท่านมีความรักฉันจริงๆก็จงพาฉันหนีไปเสียในทางใดทางหนึ่งในเวลานี้ก็แล้วกัน ถ้าเวลานี้ไม่จัดการก็เป็นอันว่าโอกาสของเราจะหมดไปในวันหน้าไม่มีโอกาส เมื่อคนรับใช้คนนั้นความจริงไม่ใช่รักกันเฉยๆเธอได้มีโอกาสร่วมรักเป็นในฐานะสามีภรรยากันลับๆอยู่แล้ว จึงได้รับปากว่าดีละ นางผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันจะไปยืนอยู่ที่ ในที่ประตูเมืองด้านทางทิศใดทิศหนึ่งตามที่ตกลงกันไว้ในเวลาเช้าตรู่ เนอขอเธอจงออกไปด้วยใดอุบายอย่างใดอย่างหนึ่ง ไปหาฉันที่นั้น เป็นนั้นว่ามาถึงวันนัดหมายกันแล้วเขาก็ไปกันตามนั้นชายหนุ่ม ก็ไปคอยอยู่ฝ่ายว่าธิดาของท่านมหาเศรษฐีซึ่งมีนามว่าปตาจารา ในเวลากลางคืนเข้านอนเธอก็ห่มผ้าปอนๆคือผ้าเก่า แล้วสยายผมให้ยุ่ง เอารำมาทาร่างกายเอารำด้วย เอารำเนี่ยมาทาตัวซะให้ผิวมันขมุกขมอม ในเวลาเช้ามืดจึงได้ถือหม้อน้ำออกจากเรือนทำทีเหมือนว่าพวกทาสีจะไปทำงาน แล้วก็ได้ไปในที่นัดหมายกันไว้ในเวลาเช้าตรู่ สำหรับคนรับใช้นั้นพานางไปไกลแล้ว สำเร็จการอาศัยอยู่ในบ้านแห่งหนึ่ง คือว่าเข้าไปในป่า ว่าอยู่ในป่าที่อยู่ในเมืองไม่ได้นี่ความจริงขึ้นชื่อว่าความรัก พระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนที่จะแต่งงานกันมันมีเหตุสองประการด้วยกันหนึ่งปุพเพสันนิวาส เคยเป็นสามีภรรยาร่วมกันมาในชาติก่อนนี้อย่างหนึ่งจะเรื่องของโคศกเศรษฐี ในประการหนึ่งก็อาศัยอยู่ความใกล้ชิดซึ่งกันและกันเป็นเหตุให้เห็นใจซึ่งกันและกันอย่างนี้ก็รักกันแต่งงานกันได้ เนี่ยเธอเข้าไปในป่าแล้วก็ปลูกกระท่อมเล็กๆอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไถนาในป่านั้นแล้วก็นำฟืนบ้างนำผักบ้างเอาไปขาย ฝ่ายลูกมหาเศรษฐีก็ถือหม้อน้ำมาแล้วก็ทำกิจมีการตำข้าวหุงข้าวเป็นต้น นี่ความจริงรักกันแค่อย่างเดียวเรื่องฐานะไม่มีความสำคัญ เธอไม่เคยทำงานด้วยตนเองอยู่บ้านมีคนรับใช้ แต่เมื่อมาอยู่กันตามลำพังเธอก็ทำได้ทำงานทุกอย่างได้แต่ใจของเธอมีความสุขเพราะได้อยู่กับคนที่เธอรัก ก็เสวยผลในความ รักของตนที่รักคนรับใช้ ในเวลานั้นท่านปรากฏว่านางตั้งครรภ์ขึ้น และเมื่อเวลาที่มีครรภ์แก่นางจึงได้อ้อนวอนสามีว่า ไอ้ที่หมู่บ้านนี้นะใครๆที่อุปการะเรามันก็ไม่มีญาติไม่มีพี่น้องที่ไหน ตามธรรมดามารดาบิดาเนี่ยยังเป็นคนใจอ่อนโยนในบุตรทั้งหลาย ฉะนั้นขอท่านจงนำฉันไปยังสำนักของบิดามารดาเถิด ฉันจะไปคลอดบุตรที่บ้านแม่บ้านพ่อ ยังไงไงท่านก็ไม่ฆ่าฉัน ท่านสามีก็คัดค้านว่านางผู้เจริญ นี่เจ้าพูดอะไรมารดาบิดาของเจ้าน่ะเห็นเจ้าคงจะไม่ฆ่าเจ้า แต่ว่าเวลาเห็นฉันเข้าสิ ดีไม่ดีฉันอาจจะต้องตาย หรืออาจจะต้องถูกทรมานอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เพราะว่าขโมยลูกสาวของท่านมา ขโมยก็ไม่ใช่ขโมยยามปกติก็เวลาใกล้จะแต่งงานอยู่แล้วขโมยมาด้วย อย่างนี้ฉันไปไม่ได้ เมื่อนางอ้อนวอนแล้วแล้วเรา แต่ว่าสามีก็ไม่ยอม ในเมื่อนางไม่รับความยินยอมจากสามี ปรากฏว่าในเวลาที่สามีไปป่าในวันหนึ่งสามีเข้าป่า เธอจึงเรียกบุคคลผู้คุ้นเคยคือบ้านใกล้ๆมาแล้วก็สั่ง เพราะว่าถ้าสามีของฉันกลับมาจากป่าถามว่าฉันไปไหน ขอบรรดาพวกท่านทั้งหลายเพิ่งบอกว่าฉันไปสู่ตระกูลของตน เมื่อนางสั่งคนข้างบ้านแล้วจึงได้ปิดประตูเรือน เรียบร้อยแล้วแล้วก็หลีกไปจากบ้าน แล้วออกเดินทางไป ฝ่ายด้านสามีกลับมาจากป่าไม่เห็นภรรยา จึงได้ถามคนบ้านใกล้เรือนเคียงผู้คุ้นเคยกัน เมื่อได้รับทราบว่าเวลานี้ภรรยาตั้งใจจะไปบ้าน จึงได้ติดตามไปได้คิดว่าเราจะขอให้นางกลับ เมื่อพบนางแล้วจึงได้อ้อนวอนด้วยประการต่างๆนางก็ไม่ยอมกลับเพราะตั้งใจจะไปคลอดบุตรที่บ้านนี่เป็นประเพณีของพราหมณ์ ในเวลานั้นเองขณะที่กำลังอ้อนวอนกันอยู่ท่านกล่าวว่าลมกรรมชีวาสที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าลมเบ่ง มันก็เกิดปั่นป่วนขึ้นในท้องของนาง นางได้เข้าไปในระหว่างพุ่มไม้แห่งหนึ่งจึงได้พูดกับสามีว่านาย ลมกรรมชีวาสของฉันมันปั่นป่วนขึ้นแล้ว ไอ้ลมกรรมชวาทนี่ก็คือลมเบ่ง เมื่อนางถูกลมเบ่ง มันเกิดขึ้นทุกขเวทนามันก็เกิดขึ้นหนักนอนกลิ้งนอนเกลือกอยู่ในพื้นแผ่นดิน ที่ตอนนี้คนที่เขาเจ็บท้องมันมีอาการเป็นยังไงอาตมาไม่เคยรู้เรื่องซะด้วยทีนะ ไม่เคยเจ็บท้องทางที่ดีก็ไปถามพวกผู้หญิงที่เขาเคยมีลูกก็แล้วกัน ว่าเวลาเจ็บท้องเวลาที่ลูกมันจะออกมันเกิดทุกขเวทนาขนาดไหน ขณะที่นางกลิ้งเกลือกอยู่นั้น เด็กมันก็คลอดออกมาโดยไม่ต้องมีหมอตำแยนั่นก็ดีเหมือนกัน เป็นอันว่าเมื่อเด็กคลอดขึ้นมาแล้ว เขาทั้งสองจึงหารือกันว่าการที่จะไปสู่เรือนของตระกูลนั่นก็มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าการจะไปที่นั่นก็มีความประสงค์อย่างเดียวจะไปคลอดบุตรที่นั่น เวลานี้บุตรก็คลอดแล้ว จึงได้ตกลงกลับมาบ้านด้วยสามีสำเร็จการอยู่กันต่อไป ในพระบาลีได้กล่าวว่าในสมัยต่อมาอีก นางก็ตั้งครรภ์ขึ้นอีกเป็นวาระที่สอง นางเป็นผู้มีครรภ์แก่แล้วก็ได้อ้อนวอนสามีเหมือนกับครั้งที่แล้ว แต่ว่าสามีก็ไม่ยอมตามเดิม นางเมื่อเวลาที่สามีไม่อยู่เข้าไปในป่า นางจะได้อุ้มบุตรคนเดิมด้วยเอว แล้วก็พาท้องกำลังใหญ่นั่นแหละเดินออกจากบ้านไป ในการต่อมาปรากฏว่าสามีก็ติดตามไปพบกันในระหว่างทางชักชวนให้เธอกลับ เป็นอันว่าเวลานั้นเมื่อเขาทั้งสองยังเดินอยู่แล้วก็อ้อนวอนกันอยู่ ท่านกล่าวว่ามหาเมฆก็ไม่ใช่ฤดูกาลที่จะเกิดฝนก็บังเกิดขึ้น ความจริงมันเป็นฤดูแล้งฝนไม่น่าจะตก ฝนก็ตกฝนเมฆตกตั้งขึ้นอย่างหนักท้องฟ้า ก็เต็มไปด้วยเมฆมีท่อธารตกลงมา หมายความว่าฝนมันตกใหญ่ ตกอย่างหนักสายฟ้าก็แลบ ปรากฏว่าโดยรอบๆมันมืดไปหมดน้ำก็เต็มไปหมด และดูฟ้าก็แลบแปรปราบเสียงดังฟ้าดังคลินคลันน่ากลัว คล้ายๆกับว่าจะทำลายลงได้ เธอทั้งสองให้พินาศไปด้วยอำนาจแห่งเมฆ ในขณะเวลาเดียวกันนั่นเอง ปรากฏว่าลมกับมันเฉียวว่ายคือลมเบ่งก็เกิดขึ้นกับนางอีก นางยังได้เรียกสามีมาว่านาย ลมกรรมเชียวว่ายของฉันมันปั่นป่วนขึ้นแล้ว ฉันไม่อาจที่จะทนต่อไปได้แล้วก็ไม่อาจจะเดินต่อไปได้ ขอท่านจงรู้สถานที่ที่ฉันจะพึงคลอดบุตร ว่าสถานที่ไหนฝนมันไม่รดเปียก แล้วก็เหนือก็น้ำฝนที่มันหลั่งไหลมาเวลานี้ ขอท่านได้โปรดหาที่ที่นั้นให้ฉันด้วยเถิด ฝ่ายสามี ที่มีมีดอยู่ในมือ ก็เดินดูไปตรวจข้างโน้นบ้างข้างนี้บ้างเห็นพุ่มไม้ซึ่งเกิดอยู่บนจอมปลวกแห่งหนึ่ง เห็นว่าที่นี้เป็นที่เหมาะบนปลวกสูงน้ำฝนไม่สามารถจะไหลท่วมมา ต้นไม้ก็เป็นพุ่มอาศัยชะเง้อปลวกที่มัน จะงอยปลวกยอดปลวกที่มันเง้อชะเง้อออกมาสามารถจะบังฝนได้ จึงได้เริ่มตัดไม้ในเวลานั้น ในขณะเดียวกัน เป็นกล่าวว่างูตัวที่มีพิษร้ายกาจมันก็เลื้อยออกมาจากจอม เพราะมันหนีฝนเหมือนกันออกมาแล้วมันก็กัดเขาสามีของนางปตาจาราลงไปถึงกับความขนาดนั้น ปรากฏว่าสรีระของเขามีสีเขียวดังกับเปลวไฟที่จะตั้งขึ้นในภายในนั้นหมายความว่ามันมีสีไอ้หนังของตัวมีผิวไหม้เพราะพิษของงูมันร้าย เธอก็ล้มลงแล้วขาดใจตายที่นั้น ฝ่ายภรรยาคือปตาจารา ยืนคอยสามีอยู่ฝนก็ตกหนัก ไอ้ลมกรรมชวาทลมเบ่งมันเกิดท้องมันก็ปวดเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัส มองดูทางมาของสามีว่าสามีของเราไปทางนี้เมื่อไรเขาจะมาสักที มองเท่าไรเท่าไรก็ไม่เห็นเขา เวลานั้นการคลอดบุตรมันก็เกิดขึ้นนางก็คลอดบุตรคนเดียว เป็นนั้นว่าทารกทั้งสองทนความหนาว ในอำนาจของลมและฝนไม่ได้ก็ร้องไห้ลั่น นางจึงเอาเด็กทั้งสองคนนั้น ไว้ในระหว่างอก หมายความว่าเอาท้องในระหว่างท้อง แล้วนางก็ยืนสองขาเอาอีกแขนอีกสองแขนเท้าลงไปกับพื้น เป็นนั้นว่ายืนคร่อมลูกทั้งสองเข้าไว้ เพื่อต้องการจะให้ไม่ให้ลูกทั้งสองไม่ถูกน้ำฝนที่มันตกลงมาจากฟ้า แต่ถ้าว่าจะน้ำฝนที่มันไหลลงมากับพื้นมันถูกลูก ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าร่างกายของลูก ทั้งสิ้นเป็นไปเหมือนกับใบไม้เหลือง ไอ้คำว่าใบไม้เหลืองเนี่ยตัวมันซีด เพราะมันหนาวจัดความจริงมันน่าจะตายที่เวลากลางคืน ท่านแม่ก็หนักคลอดบุตรเสียเลือดเสียน้ำ เสียกำลังลูกคนเล็กทั้งสองคนลูกคนใหม่ออกใหม่ที่สุด น้ำก็ท่วมฝนก็ตกตลอดคืนลองคิดดูท่านพุทธบริษัท ว่าการมีลูกมีเต้ามีผัวนี่มันลำบากสักขนาดไหน เป็นว่าสามีไปก็หายไปไม่เห็นกลับมา ทุกขเวทนาก็เบียดเบียนใจของนางหนักขึ้นร่างกายก็หนาว สงสารลูกก็สงสารสงสารตัวก็สงสารมองเห็นผัวก็ไม่มา คืนยังรุ่งไม่ได้นอนตั้งท่ายงโย่ยงหยกเอาร่างกายเป็นร่มบังฝนสำหรับลูกอยู่อย่างนั้น เมื่อเวลารุ่งสว่าง นางจึงได้อุ้มบุตรคนหนึ่ง ซึ่งมีสีเหมือนกับชิ้นเนื้อคือบุตรคนเล็ก ใส่สเอว แล้วก็จูงบุตรคนโต ด้วยนิ้วมือแล้วกล่าวว่า นี่พ่อจงมาเถิดพ่อ พ่อของเจ้าเนี่ยเขาเดินมาในทางนี้ ไปดูทีแล้วว่าเวลานี้พ่อของเจ้าอยู่ที่ไหน นางก็พาลูกน้อยน้อยคนหนึ่งพาจูงเดินไปคนหนึ่งก็อุ้มไป ไปทางที่สามีไปเมื่อตอนเย็น ขณะไปถึงที่สามีที่นอนตายอยู่นางก็เห็นว่าสามีของนางล้มลงตายบนจอมปลวก ร่างกายมีสีเขียวตัวแข็งกระด้าง นางเสียใจร้องไห้รำพันว่าเพราะอาศัยเรา สามีของเราจึงตายในหนทางเปลี่ยว เป็นนั้นว่าตอนนี้ทุกขเวทนาบีบคั้นนางอย่างหนัก ในขณะนั้นเองนางได้จึงได้ตัดสินใจ ว่าเวลานี้สามีของเราก็ตายแล้วที่พึ่งไม่มี เห็นจะต้องมีบิดาและมารดาเป็นที่พึ่งตอนนี้ต้องเดินทางกลับบ้านกันแน่ ทำยังไงยังไงพ่อแม่จะตีจะฆ่าจะด่าจะว่าก็ยอมทุกอย่างหมดทางแล้ว ฉะนั้นนางแก้วจึงได้เดินทางหวังจะไปบ้าน ขณะที่เดินทางไปมันก็มีแม่น้ำขวางหน้าอยู่แม่น้ำหนึ่งความจริงแม่น้ำนี้มันไม่ลึกแต่มันกว้าง แม่น้ำอันนี้ชื่อว่าแม่น้ำอจิระวดี ที่เต็มไปด้วยน้ำมีประมาณไอ้น้ำเนี่ยมีประมาณสูงเพียงเข่า แต่ว่าในที่บางแห่งก็มีสูงเพียงนม ก็ไม่ลึกนัก ทั้งนี้ก็เพราะว่าฝนที่ตกตลอดคืนยังรุ่ง ทำให้น้ำในแม่น้ำมากขึ้นมาปกติน้ำในแม่น้ำนี่มันจะน้อย แต่ว่าไอ้แม่น้ำในป่านี่มันเป็นต้นน้ำ ผลแต่จึงกล่าวจึงคิดในใจว่า น้ำนี้ ไม่อาจที่ เราไม่สามารถที่จะ นำบุตรของเราทั้งสองคนนี้ข้ามไปได้พร้อมกัน เพราะว่าตนเป็นคนที่มีความรู้อ่อน ที่เรียกว่าความรู้อ่อนก็เพราะว่าไม่เคยลำบากลำบนมาเลย เป็นลูกเศรษฐีมีหน้าที่ใช้เขาอย่างเดียว ในเรื่องการมีลูกมีเต้านี่ก็ไม่เคยลำบากขนาดนี้ นางจึงเอาบุตรคนใหญ่วางไว้ฝั่งนี้ แล้วก็บุตรคนเล็กอุ้มข้ามฝั่งไปวางไว้ฝั่งโน้นนี่ความจริงจะไปพร้อมกันก็ได้ ในขณะที่อุ้มคนลูกบุตรคนเล็กไปวางไว้ฝั่งโน้นแล้วก็ขณะที่วางก็เอาใบไม้มาปูลาดเขาแล้วก็วางลูกไว้ให้นอนบนใบไม้ คิดว่าเราจะกลับไปรับลูกคนใหญ่ แต่ก็เธอก็มีความห่วงใยลูกคนเล็ก เดินเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่อย่างนั้น ในเวลาที่นางเดินมาถึงกลางแม่น้ำในเวลาเดียวกันนั้น ก็ปรากฏว่ามีเหยี่ยวตัวหนึ่ง บินมาในอากาศเห็นลูกชายของคนเล็กของนางเข้าก็คิดว่าก้อนเนื้อ จึงได้โฉบลงมาจากอากาศได้มีความสำคัญว่าชิ้นเนื้อชิ้นนี้มันใหญ่จริงๆน่ากินเหลือเกิน นางไม่เห็นเหยี่ยวเฉียวโฉบลงมาอย่างนั้นเพื่อต้องการบุตรนางยังได้ยกมือทั้งสองขึ้นร้องเสียงดังจะส่งเสียงดังเพื่อไล่นก เหยี่ยวไม่ได้ยินเสียงนางนั้นเลยเพราะมันตั้งใจจะกินและเวลาที่มันก็ไกลกัน จึงได้เฉียวเอาเด็กบินขึ้นไปสู่อากาศ ลูกคนเล็กไปแล้วหนึ่งคน ท่านกล่าวว่าลูก คนโตที่ยืนอยู่ฝั่งนี้ได้ยินเสียงมารดายกมือยกไม้สองข้าง ได้ยินเสียงดังอย่างนั้นที่กลางแม่น้ำก็คิดว่าแม่เรียกให้ตัวไปหาเร็วๆจึงได้โดดจากน้ำจึงได้โดดลงไปในน้ำจะไปหาแม่แล้วก็ถูกน้ำพัดไป ไหลไปตามกระแสน้ำอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อน้ำพัดเด็กลูกชายคนใหญ่ไปลูกชายคนเล็กก็ถูกนกจับไป เรื่องราวจะเป็นยังไงสำหรับคืนนี้ก็หมดเวลาที่จะเอาเรื่องนี้มาเล่ากับบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเสียแล้ว เพราะว่าการเวลาไม่อำนวย สำหรับต่อนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เตรียมตัวเตรียมใจเพื่อฟังเรื่องราวของมหาสติปัฏฐานสูตรในข้อที่เรียกว่านวสีต่อไป